แวะมาดูนักแสดงมากฝีมือที่โอ้โหคนทั้งเอเชียเนี่ยก็ยกนิ้วให้เลยนะ
กรี๊ดกรี๊ด
เออนั่นก็คือคิมซูฮยอนนั่นเองครับพระเอกชื่อดังเกาหลีแล้วก็มีซีรีส์เยอะแยะมากมายวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคิมซูฮยอนนะครับแล้วก็คิมซูฮยอนเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ CAMU C ด้วยเราก็เลยมีกิจกรรมครับร่วมฉลองวันเกิดส่งมอบเครื่องดื่ม CAMU C ห้าแสนขวดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ครับแล้วก็อาสาสมัครเพื่อเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับ ไลฟ์สตาร์ครับบริษัทผลิตสินค้านวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีในเครือ อาร์ เอส Group ครับร่วมฉลองวันเกิดคิมซูฮยอนครับพระเอกชื่อดังของเกาหลีและพรีเซนเตอร์ CAMU C ได้นำ CAMU C ครับเครื่องดื่มวิตามินซีส่งมอบให้แก่แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐครับผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อที่สถานีกลางบางซื่อครับเพื่อส่งต่อให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลภายใต้สังกัดกรมการแพทย์เพื่อช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยและให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนรวมกว่า ห้าแสน ขวดด้วยกันครับ แพทย์หญิงมิ่งขวัญบอกว่าตอนนี้มีคนที่มารับวัคซีนอย่างต่อเนื่องทุกๆวันตกวันละ สองถึงสามหมื่น คนตอนนี้กำลังใจของบุคลากรทางการแพทย์ยังเต็มเปี่ยมและมุ่งมั่นที่จะให้บริการประชาชนอย่างเต็มที่ครับทำงานแบบมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้ประเทศผ่านวิกฤตไปด้วยกันครับ
ทีนี้ตัวเครื่องดื่มเนี่ยจะสำคัญในแง่ว่าจะช่วยทำให้เรื่องของลดโอกาสที่จะทำให้เกิดอาการข้างเคียงได้ค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นการที่มีการมาบริจาคน้ำหรือเครื่องดื่มอะไรเงี้ยทางบางซื่อจะแบบ ชอบมาก <laughs> ขอบคุณมาก เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราใช้ประมาณ สองหมื่น ขวดนะคะ จากคนที่มารับบริการ สองถึงสามหมื่น คนนะคะ เพราะงั้นก็อันเนี้ยได้มาเยอะเลยก็คือต้องขอบคุณทางภาคเอกชนที่ร่วมสนับสนุนมา แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะคะ เราจะแจกหลักๆที่จุดสังเกตอาการ
ทางด้านนางสาวนิติการจิตเจริญค่ะผู้อำนวยการสายงานภาพลักษณ์และสื่อสารองค์กรค่ะท่านบอกว่าบริษัทไลฟ์สตาร์มุ่งสู่การเป็น Innovative Wellness Product Company นะคะที่นำนวัตกรรมใหม่ๆในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพพร้อมไปกับการขับเคลื่อนให้ผู้คนสุขภาพดีมีความเป็นอยู่ที่ดียั่งยืนค่ะโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่องโดยได้เห็นถึงพลังจากบุคลากรด่านหน้าจิตอาสาที่เสียสละเพื่อสังคมส่วนรวมค่ะรวมถึงประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนและต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการป่วยต่างๆก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสนับสนุนจิตสาธารณะครั้งนี้นะคะด้วยการส่งความห่วงใยให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีพร้อมอัปเกรดภูมิคุ้มกันด้วย CAMU C ค่ะซึ่งเป็นเครื่องดื่มวิตามินซีที่มีสารสกัดจากผลคามูคามูผลไม้ superfood ค่ะที่ให้วิตามินซีสูงสุดในโลกเลยนะคะและยังอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูงพร้อมประโยชน์จากวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และวิตามิน บี สิบสอง สูงด้วย
นำมาเป็นกำลังใจนะคะส่งเป็นความห่วงใยให้กับทาง หน่วยงานนะคะที่ดูแลประชาชนเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งคุณหมอพยาบาลที่มาฉีดวัคซีนนะคะโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนที่สถานีกลางบางซื่อนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการส่งมอบเนี่ยให้กับ โรงพยาบาลนะคะที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมการแพทย์อีกด้วยนะคะอย่างเช่นโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเลิศศิลป์โรงพยาบาลสงฆ์รวมถึงสถาบันมะเร็งนะคะรวมกว่าสิบแห่งค่ะ
และนอกจากนี้ไลฟ์สไตล์ยังได้ส่งความห่วงใยให้แก่ด่านหน้าผู้เสียสละ ส่งมอบ CAMU C ให้แก่มูลนิธิเส้นด้ายค่ะ กลุ่มอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด โดยมีคุณภูวกรศรีเนียน ท่านเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิเส้นด้าย เป็นตัวแทนรับมอบ ซึ่งบอกว่าจะส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและกระจายสู่ชุมชนต่อไปค่ะ
ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม